อยู่บ้านก็อาร์ตได้กับคอร์สสีน้ำออนไลน์วิวทิวทัศน์ สำหรับมือใหม่ถึงวาดรูปไม่เป็นก็เรียนได้ มีทั้งหมด สิบ คลิปเพียง เก้าร้อยห้าสิบ บาท หากสนใจ inbox มาได้เลย
สวัสดีค่ะ พบกับอาร์ตละวาดนะคะ มากับแมวแบบนี้แน่นอนเลยว่า วันนี้สิ่งที่เราจะพาทุกคนมาวาดกันก็คือจะเป็นรูปน้องแมวนะคะ ก็จะเป็นแบบ feel แบบสติกเกอร์แมวเนาะ ก็จะเป็นน้องแมวส้มนะคะ น้องชื่อรูเบนนะ เป็นแมวในห้องเราเอง แล้ววันนี้นะคะก็เราจะวาดสไตล์แบบเป็นการ์ตูนการ์ตูนหน่อยนะคะ ก็มีแมวแบบสาม character เนาะ จะเป็นหน้าน้องแมวโผล่ออกมาแบบนี้ แล้วก็จะเป็นน้องแมวนอนหงายนะคะ แล้วก็ทำหน้าแบบทะเลนอ่อนๆนะ แล้วก็จะเป็นตัวสุดท้ายจะเป็นแมวกวักนะคะ แมวกวักกับน้ำแดง ซึ่งวิธีร่างภาพนะคะ ก็ให้ร่างเป็นแบบว่ารูปทรงแบบโค้งๆมนๆ อย่างเช่นให้เริ่มจากการวาดวงกลมหรือวงรีของตัวแมวก่อนนะคะ แบบนี้ แล้วก็ค่อยๆเติมสัญลักษณ์หรือว่าลักษณะพิเศษของสิ่งของนั้นๆ หรือว่าตัวสัตว์นั้นๆนะคะ อย่างเช่นน้องแมวเป็นลายส้มตัวสีส้มลายสลิดอะไรอย่างนี้เนาะ ก็จะมีแบบว่าลายแมวเติมตามตัวหน้าตามตัวอย่างนี้นะคะ แล้วก็วาดให้ over scale ขึ้นเนาะ แบบเป็นการ์ตูนแบบน่ารักน่ารัก ก็จะวาดให้แบบใหญ่ขึ้น จมูกใหญ่ตาใหญ่หางใหญ่อะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้พอเราร่างเสร็จแล้วอ่ะ เราก็เลยแบบว่าลบเส้นที่ไม่ใช้อ่ะออก แล้วก็ให้เหลือแค่เส้นบางๆนะ จะได้แบบเวลาลงสีน้ำอ่ะจะได้ดูแบบ แบบไม่สกปรกนะคะ จากนั้นเราก็เริ่มลงสีรองพื้นนะคะ ก็จะใช้เป็นสีน้ำตาลอ่อนๆนะ เพราะว่าน้องแมวเป็นตัวแบบสีส้มๆขาวๆนะ แล้วก็ค่อยเติมลายที่เป็นแบบสีส้มให้ชัดขึ้นนะคะ แบบนี้ แล้วก็เติมตาเติมจมูก ซึ่งน้องอาจจะมีผิวที่ดูแบบขาวอมชมพู เราก็เลยใช้จมูกกับแก้มนะคะ เป็นสีชมพูแบบแดงๆน่ารักน่ารักเลย ส่วนหัวเราก็จะเติมให้สีแบบดูส้มๆเข้มๆขึ้นนะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้ก็จะได้ประมาณสีรองพื้นนะคะที่อ่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เติม background หน่อยนะคะ ก็จะเป็นหญ้านะคะ ก็คือใช้สีส้มตัดกับสีเขียวแบบนี้นะคะ ก็ตัวน้องแมวจะได้ดูเด่นๆขึ้นนะคะ ซึ่งเราลืมบอกไปนะว่าสติกเกอร์ของเราตัวนี้เนี่ย เราก็จะมีการใส่ข้อความมีใส่เทคเข้าไปด้วยนะคะ เวลาแบบเราเอาไปใช้เป็นสติกเกอร์ส่งข้อความหาคนอื่นเนี่ย ก็จะได้แบบว่า มี feel แบบมีข้อความส่งไปด้วยนะคะ ทีนี้เราเริ่มมาตัดเส้นกันเลย ซึ่งถ้าใครมีปากกานะแบบเป็นเมจิกนะ ก็สามารถใช้ได้เลย อันนี้เราจะใช้เป็นพู่กันนะคะ ก็จะใช้เป็นสีน้ำตาลเข้มนะ ค่อยๆตัดเส้น ซึ่งวิธีตัดเส้นของเราเนี่ย ก็จะเห็นว่าเราจะมีแบบจุดๆปะๆ ซึ่งให้อ่าตัวเส้นเนี่ยไม่ได้แบบต่อเนื่องกันมากนะ ภาพก็จะได้ดูนุ่มขึ้น แล้วก็ใครอยากตัดเส้นเป็นสีอะไรก็ได้หมดเลยนะ จะเป็นสีดำ สีแดง สีม่วงอะไรเงี้ย แต่ว่าพยายามทำให้อ่าผสมให้เข้มขึ้นแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัดเส้นไปบริเวณที่เราร่างไว้นะ อันนี้เราจะเติมแบบขีดๆเพื่อที่จะให้เห็นว่าเออแบบขนเขาฟูด้วยนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เลย จากนั้นเราก็เก็บรายละเอียดนะคะ เส้นหญ้าอะไรต่างๆเนาะก็ ประมาณนี้นะคะ ต่อจากนี้นะเราก็จะมาใส่ข้อความนะคะ โดยเราจะร่างเป็นดินสอก่อนนะ แล้วเราก็จะใช้เมจิกเขียนนะคะ รูปแรกก็จะใช้คำว่า hi นะคะ สวัสดีอะไรอย่างนี้ แล้วก็รูปที่สองเราก็จะดูอ้อนๆหน่อย ก็จะใช้คำว่า please นะคะ แล้วก็รูปสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นแมวกวักเนาะ เราก็เลยใช้คำว่า come here นะคะ นี่ใส่ลงน้ำไปนิดนึงเนาะ แล้วก็แค่นี้เลยค่ะ ก็เสร็จเลย ให้เจ้านายตรวจก่อนนะ รู้สึกว่าไม่รู้น้องรู้หรือเปล่าว่าน้องถูกวาดตัวเองเข้าไปนะคะ แล้วก็เอาไว้ติดตามกันคราวหน้านะคะ ว่าเราจะพาวาดอะไรต่อเนาะ บ๊ายบายค่ะ
สำหรับใครที่สนใจเรียนสีน้ำ สามารถเรียนคอร์สสีน้ำออนไลน์กับเราได้ เพียงคอร์สละ เก้าร้อยห้าสิบ บาท เรียนได้ไม่จำกัด inbox มาที่แฟนเพจอาร์ตละวาดได้เลยค่ะ